สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำพระใหม่น่าเก็บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระ หลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญที่กำลังมาแรงมากนะครับ ตรงนี้ เหรียญนี้นะครับ เสมาเสือคาบดาบ2นะครับ อันนี้เป็น2นะครับ ไม่ใช่1นะครับ นี่เป็นนี่ครับ เสมาเสือคาบดาบ2นะครับ ตรงนี้ กำลังแรงเลยนะครับ1กับ2เนี่ยครับ แต่1จะแรงกว่านะครับ 1ก็ประมาณแล้วแต่ สภาพเหรียญนะครับ แล้วแต่เนื้อนะครับ ก็ 2,000 กว่ามั้งครับ1ครับ อันนี้2ก็อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่านะครับ แล้วแต่เนื้อนะครับ ก็พอๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เหรียญสร้างศาลานะครับ อันนี้ออกปี62นะครับ เป็นทรงมณฑลนะครับ นี่จะให้ดูเหรียญแรกเลยนะครับ นี่ครับ มีอยู่2เหรียญนะครับ เสือคาบดาบ2นะครับ กล่องจะเป็นสีนี้นะครับ2นะครับ1น่าจะเป็นสีเหลืองหรือเปล่าครับ นี่ครับ ดูเนื้อหน่อยนะครับ นี่ครับ กล่องเดิมนะครับ จากวัดเลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ อันนี้ เป็นทองแดงลงยา ขอบแดงจีวรส้มนะครับ ขาวนะครับ นี่ครับลงยา3สีนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเสือ2จะมีตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นเสือ1จะมี2ตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้เลข2259นะครับ นี่ครับ นี่อยู่ซีลเดิมอยู่เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ 5.1 คือเนื้อนะครับ น่าจะเป็นทองแดงนะครับ นี่ครับ ทองแดงลงยา3สีนะครับ อันนี้ครับ เสมาเสือคาบดาบ2นะครับ ที่กำลังมาแรงครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์เองนะครับ นี่หาเก็บกันได้ครับ อันนี้ก็ประมาณ พันกว่าเกือบ 2,000 นะครับ นี่ครับ นี่ซีลเดิมจากวัดนะครับ อันนี้แกะไม่ได้นะครับ อันนี้เหรียญนี้ติดจองนะครับ เดี๋ยวต้องส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ ครับสวยๆเลยนะครับ เป็นเสมาครึ่งองค์นะครับ นี่ครับดูเส้นดูวิ่งครับ แท้ครับ ออกปี63นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญยกโมนะครับ พยัคฆ์คำรามบารมี99นะครับ เสือคาบดาบ2นะครับ เสมา เหรียญที่กำลังมาแรงในตอนนี้เนี่ยนะครับ เสือคาบดาบ อุ้ย ใครมีก็ ปล่อยผมได้นะครับ ผมรับเช่านะครับ นี่ก็อีกเนื้อหนึ่งนะครับ นี่ สามสีเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะ เนื้อ รายการที่39เขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะ เนื้อ ทองทิพย์หรือเปล่า น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาสามน่าจะเป็นทองทิพย์นะครับ หรือสัตตะนะครับ นี่ครับ ลงยาแดง ขอบน้ำเงินนะครับ จีวรส้มนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับอันนี้แท้ครับดูจมูกยังโด่งเลยนะครับนี่ครับ เหรียญยังไม่ได้แกะซีลนะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางเพจได้นะครับแต่เหรียญนี้มีคนเอาไปแล้วนะครับ2เหรียญเลยนะครับ อันนี้โค้ด อ๋อไม่ชัดแป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ยตอง2หรือเปล่าเนี่ย เกือบตอง2นะครับ226นะครับ นี่สวยๆเลย นี่ แสงไฟสะท้อนหน่อยนะครับ ถ้าแกะออกมาจากถุงนี่แกะออกจากซีลนี่น่าจะสวยกันนี้นะครับ หาเก็บกันได้ครับตอนนี้ราคาก็หลักพันนะครับ 1,000 ถึง 2,000นะครับแล้วแต่เนื้อนะครับ ในกลุ่มนี่ปล่อยกันเยอะมากครับแพงมากนะครับ ในกลุ่มหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่เป็นเสมาเสือคาบดาบ2นะครับ ถ้าใครสนใจ ก็ติดต่อ ทักข้อความเพจได้นะครับเพจก็ ฉลามขาวพระใหม่ยอดนิยมนะครับ เพจ Facebook นะครับฉลามขาว พระใหม่ยอดนิยมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้นะครับฉลามขาวพระเครื่องยอดนิยมนะครับ นี่ครับคลิปนี้ครับ ฝากกด ฝากแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับก็จะแนะนำพระใหม่น่าเก็บของเกจิอาจารย์ดังๆนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ นี่อันนี้ก็หลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมี วันที่9กันยานะครับวันที่9กันยานะครับจะมีปลุกเสก เหรียญเจริญพรบนนะครับ ผมมีอยู่10ลุ้นนะครับเดี๋ยวผมได้พระเดี๋ยวผมก็จะเอาลงในเพจให้ดูนะครับว่าเหรียญเป็นยังไงและสวยหรือเปล่านะครับ ครับถ้าใครสนใจก็ ทักข้อความได้นะครับ นี่ครับ นี่บารมีอันนี้ เสมา2นะครับเสือคาบดาบ2พูดง่ายๆนะครับเสือคาบดาบ2ครับ ที่กำลังมาแรง2เหรียญนี้มีคนปิดไปแล้วนะครับ นี่ แท้ รับกันแท้ยังรูดบวชครับ นี่ แล้วก็นี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญมณฑลนะครับนี่ครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ หลวงพ่อพัฒน์เหรียญเป็นเหรียญสร้างศาลานะครับนี่ออกปี 2562 นะครับ เหรียญนี้ยังไม่มีคนจองนะครับอุ้ยซีนนี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับ อาจจะเป็น ทองแดงหรือว่าทองแดงผิวกระจกนะครับนี่ครับลง ต่อโค้ด2โค้ดนะครับที่สังคตินะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเส้นวิ่งรอบเลยนะครับนี่ครับเรียกว่าพิมพ์มณฑลนะครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับที่ระลึกสร้างศาลาอายุ98 ปีนะครับนี่ครับ ลงยาจีวรส้มนะครับนี่ครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นั่งขัดสมาธินะครับเต็มองค์นะครับ ด้านหลังนี่ครับ นี่ อันนี้จะต่ออันนี้หมายเลข2หลักนะครับ34นะครับแล้วก็จะต่อโค้ด นี่ครับต่อโค้ดพิเศษตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ สร้าง ถวายโดย อะไรเนี่ย เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี62นะครับนี่ครับ เหรียญนี้ถ้าใครชอบนะครับสน ปิดได้นะครับ ผมเอา600 บาทครับรวมส่งนะครับเหรียญนี้นะครับนี่ ต่อรองได้นะครับ นี่ครับเหรียญที่สวยเลยนะครับนี่ครับ ต่อรองได้นะครับ เดี๋ยว ก็ ทักข้อความเพจได้ครับถ้าใครสนใจ นี่นะครับ นี่ เหรียญเดิมจากวัดครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ปักหมุด เพจ Facebook ให้นะครับฉลามขาวพระใหม่ยอดนิยมนะครับแล้วก็ ไลน์ ID Line นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ ฉลามขาว พระ เครื่องยอดนิยมนะครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าจะเอา เกจิอาจารย์ใดมาแนะนำนะครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับ